สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหนังเรื่อง Tunnel อุโมงค์มรณะ หนังในปี 2016 กับ 3 นักแสดงนำ ฮาจองอู โอดันซู และแบดูนา หนังแนวเอาชีวิตรอดจากอุโมงค์ถล่มซึ่งพระเอกติดอยู่ในนั้น เขารอคอยความหวังจากหน่วยกู้ภัยที่จะช่วยเหลือเขาออกไป แต่เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น และความตั้งใจที่จะยุติการค้นหา สุดท้ายแล้วเขาจะมีชะตากรรมยังไงบ้าง เราไปชมการสปอยหนังเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ จองซูพระเอกของเรื่องค่ะ เขาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มและกำลังจะออกไป ลุงกวักมือเรียกเขาเพื่อเอาน้ำที่แถมอีก2 ขวด เขารับมาด้วยอารมณ์เวียงๆ เพราะไม่ค่อยพอใจตั้งแต่ลุงเติมน้ำมันเกินคำสั่งเขาแล้วทำให้เขาเสียเวลามากขึ้น จากนั้นเขาก็ขับรถมุ่งหน้าเข้าเมือง คุยโทรศัพท์กับเมียแล้วบอกว่าซื้อเค้กวันเกิดไปให้ลูกสาว แล้วจะเอารถเข้าอู่ก่อนที่จะกลับบ้าน เพราะแต่มันไม่ค่อยดังระหว่างนั้นเขาต้องขับรถผ่านอุโมงค์ฮาโดที่ตัดผ่านภูเขาลูกใหญ่ เส้นทางนี้มันจะทะลุไปยังกรุงโซล เขาก็ได้ยินเสียงผิดปกติในอุโมงค์ ไฟก็ดับลง เขาเริ่มตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออุโมงค์กำลังถล่มไล่หลังมาเรื่อยๆ และข้างหน้าก็กำลังถล่มใส่รถเขา จนทุกอย่างหยุดนิ่ง มืดสนิท แล้วเขาก็เอามือควานหาเปิดไฟในรถ ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นปูนในรถเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพัง เขาพยายามหาสัญญาณโทรศัพท์และโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉิน เขาพยายามบอกว่าอุโมงค์ถล่มอุโมงค์ถล่ม ผมติดอยู่ข้างในนี้ ปลายสายยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แสดงว่าตอนนี้โลกภายนอกยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบไป จากนั้นเขาก็พยายามส่องไฟดูเศษซาก จนเจอขวดน้ำเปล่าที่แถมมาเมื่อกี้แล้วยกดื่มไปครึ่งขวดแล้วก็บ่นว่าถ้าไม่เสียเวลาที่ปั๊มป่านนี้คงได้ผ่านอุโมงค์นี้ไปแล้ว ขณะที่ข้างนอกหน่วยกู้ภัยมาที่จุดเกิดเหตุคันหนึ่ง แต่ก็ต้องอึ้งเมื่อเห็นสภาพที่เกิดกับอุโมงค์ที่เพิ่งเปิดใช้งานได้เพียงเดือนเดียว สำนักข่าวรายงานความพังพินาศของอุโมงค์ ในขณะที่พระเอกก็รับสายโทรศัพท์ด้วยความหวัง แต่ปลายสายกลับกลายเป็นนักข่าวที่ขอสัมภาษณ์ถ่ายทอดสด นักข่าวบอกสถานการณ์ที่เลวร้าย พระเอกอึ้งไปและไม่คิดว่าสถานการณ์จะแย่ได้ขนาดนี้ ส่วนหัวหน้ากู้ภัยก็ไม่พอใจที่นักข่าวสัมภาษณ์พระเอก ถามว่าทำบ้าบออะไรกัน นักข่าวก็ออกมาโวยวายแล้วถามกลับว่ากำลังทำข่าวกันอยู่ไม่เห็นหรือไง หัวหน้ากู้ภัยตอบกลับไปว่าการกระทำของคุณมันจะทำให้เขาตายในที่สุด คุณรับผิดชอบไหวไหม และไล่พวกนักข่าวออกไปจากตรงนั้น หลังจากนั้นพระเอกก็โทรหาหัวหน้ากู้ภัย เขาเริ่มมีความวิตกกังวล โวยวาย ซึ่งหัวหน้าก็บอกให้เขาใจเย็นๆ ก่อนจะถามว่ามีน้ำและอาหารบ้างไหม ซึ่งพระเอกก็นิ่งเงียบไป แล้วก็บอกออกมาว่ามีน้ำอยู่2ขวดกับเค้ก1ก้อน หัวหน้าจึงบอกให้เขาแบ่งน้ำให้กินได้เกินกว่า7วัน และถามพิกัดว่าอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าเขาเห็นพัดลมระบายอากาศ ซึ่งหัวหน้าก็เอาพิมพ์เขียวมาดูและพลอตตำแหน่งตามพัดลม หลังจากนั้นเมียพระเอกได้เห็นข่าวก็ตกใจมากและโทรหาเขา เขากลับปลอบใจภรรยาว่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงได้ออกไปแล้ว และคุยกับลูกสาวว่าพ่อติดธุระวันนี้คงไปงานวันเกิดไม่ทัน ขณะที่กู้ภัยแจ้งแผนงานให้ท่านรัฐมนตรีหญิงทราบ และขอให้หยุดการสร้างอุโมงค์ที่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ ต่อมาหน่วยกู้ภัยก็ใช้โดรนบินเข้าไปสำรวจอุโมงค์ส่วนที่ยังไม่ถูกถล่มท่ามกลางความสนใจของนักข่าว และโดรนของนักข่าวนับสิบสิบลำก็บินตามกันให้ว่อนจนชนกันระเนระนาด แต่โดรนเข้าไปได้ไม่ไกลนัก หัวหน้ากู้ภัยตัดสินใจขับรถเข้าไปดู แต่ก็ต้องตกใจกับซากปรักหักพัง ลูกน้องบีบแตรเรียกหัวหน้า มันทำให้พระเอกได้ยินเสียงเลยโทรเข้าหาหัวหน้า จากนั้นอุโมงค์ก็เริ่มมีเศษฝุ่นตกลงมา มีความสั่นสะเทือน หัวหน้าสั่งให้พระเอกหาที่หลบ จากนั้นเขาก็ขับรถใส่เกียร์ถอยหลัง เหยียบหนีจนพ้นอุโมงค์ออกมาได้ แล้วมันก็ถล่มลงมาจนหมด หัวหน้าโทรหาพระเอกถามว่าปลอดภัยดีไหม เขาจึงบอกว่าเห็นใบพัดลมมีหมายเลข3ติดอยู่ ทีมกู้ภัยเลยทำงานกันได้ง่ายขึ้น จากนั้นท่านรัฐมนตรีหญิงก็แถลงข่าวถึงแผนการเจาะอุโมงค์ และท่านประธานาธิบดีก็สั่งการลงมาว่าทำยังไงก็ได้แต่ต้องช่วยเหลือคนให้ได้ และทีมงานกู้ภัยก็ลงมือทันที หลังจากท่านแถลงข่าวเสร็จก็ลงมาถ่ายรูปกับเมียพระเอก พวกท่านทั้งหลายร่วมกันถ่ายรูปกันทุกคน โลกนี้จะได้รับรู้ว่าพวกท่านทำงานนี้กันจริงๆ3 วันหลังจากอุโมงค์ถล่ม พระเอกเริ่มมีการปรับตัวการใช้ชีวิต นับเวลาการกินน้ำครั้งละฝา และกินขนมเค้ก และรื้อสมบัติหลังรถออกมา ได้เสื้อผ้า ไฟฉาย แล้วก็ได้ยินเสียงคลอกแคลกคลอกแคลกเขาเริ่มตกใจ และส่องไฟไปที่ช่องพัดลม สายตาจ้องมองด้วยความตระหนก และมันก็คือหมา แต่มันมาเหมือนจะบอกอะไรกับเขา เขาจึงถามว่ามีใครอยู่แถวนั้นไหม แล้วก็มีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งบอกว่าเธอติดอยู่และขยับตัวไม่ได้เลย เขาจึงส่งข้อความบอกหน่วยกู้ภัย และลอดช่องพัดลมไปหา ก็เจอรถอีกคันหนึ่ง ในนั้นมีเด็กสาวเธอมีชื่อว่ามีนา ถูกคานปูนทับ เขาพยายามช่วยเหลือเธอ และเธอก็ขอน้ำดื่ม เขารีบกลับไปเอามาให้ แต่เธอก็ยังขอให้หมาน้อยกินน้ำด้วย แต่เขาก็สงสัยว่าทำไมหมาไม่เห่าเลย มีนาจึงบอกว่ามันมีปลอกคอกันเห่าอยู่ แล้วเธอก็ขอยืมโทรศัพท์ของพระเอกเพื่อโทรหาแม่ เธอร้องไห้บอกว่าคิดถึงแม่มาก และไม่ต้องเป็นห่วงเธอ เพราะเธอมีพระเอกอยู่ด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็กลับมาที่รถ แต่ก็ต้องตกใจตื่นเพราะเสียงหมาน้อยมันกินเค้กของเขาจนหมดกล่อง เขาโวยวายโมโหหนักมาก หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงมีนาเรียกหา ตอนนี้เธอกำลังอาการโคม่า เธออยากกินน้ำ แต่เมื่อเขาไปเอาน้ำกลับมา เธอก็สิ้นลมหายใจไปแล้ว เขาทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ยังพยายามเทน้ำให้เธอกิน และช่วยยกคานปูนหวังว่าจะช่วยเธอได้ ทำให้เห็นว่าเธอโดนเหล็กทิ่มอยู่ เขาเสียใจมากจึงเอาเสื้อคลุมปิดร่างเธอเอาไว้หมาน้อยก็นอนหน้าเศร้าที่เจ้านายของมันได้จากไปแล้ว พระเอกโทรหาหน่วยกู้ภัยด้วยความเศร้าและบอกข่าวร้ายของมีนา แล้วถามว่าไหนบอกว่าจะมาก่อนน้ำหมดไง หัวหน้าก็บอกว่ายังไงก็ต้องช่วยเขาให้ได้ และขอให้เขาดื่มฉี่ตัวเองไปก่อน ซึ่งในเวลานั้นนักข่าวก็เริ่มทำข่าวเกี่ยวกับอุโมงค์ที่ไม่ได้มาตรฐานอีกหลายแห่งในประเทศ ส่วนหมาน้อยก็มาหาเขา เขาเห็นอาหารที่ติดปากมัน ก็เลยเอามาชิมดู แล้วก็รีบไปเอาอาหารมาที่เหลืออยู่มาแบ่งกันกินอย่างมีความหวัง และเขาก็ถอดปลอกคอให้มัน และแล้วก็เริ่มมีเศษปูนถล่มลงมาอีกครั้ง คนและหมาก็ได้แต่นั่งมองหน้ากัน จากนั้นหัวหน้าก็โทรบอกพระเอกว่า พวกเขากำลังขุดเจาะลงไป และคาดว่าอีก10วันน่าจะเจอกัน และจะส่งข่าวสารความเคลื่อนไหวผ่านวิทยุทุกๆวันในช่วงเที่ยง เผื่อว่าโทรศัพท์ของเขาแบตจะหมด ส่วนข้างนอกการขุดเจาะใกล้ถึงความจริงแล้ว พระเอกบอกว่ายังไม่เห็นวี่แววอะไรเลย กู้ภัยจึงกางพิมพ์เขียวแล้วเทียบกับวิดีโออุโมงค์จริง จึงได้รู้ความจริงว่าติดพัดลมไม่ครบตามพิมพ์เขียว พวกเขาเลยคำนวณพัดลมลำดับที่3ผิดพลาดไป ตอนนี้ทุกคนกำลังหมดหวัง หัวหน้าก็บอกความจริงกับพระเอกไป ความหวังของเขาก็พังทลายลง เขาร้องโหวกเวกโวยวายเหมือนใจจะขาด และเขาคุยกับภรรยาด้วยอารมณ์สติแตก เขาสั่งลาลูกเมีย เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เมียบอกว่าถ้าคุณตายเธอและลูกก็จะตายตามไปด้วย คุณต้องรอดเข้มแข็งเอาไว้นะ แล้วแบตก็หมดไป จริงๆแล้วเธอก็สูญเสียความหวังไม่แพ้กัน แล้วเธอก็เป็นลมล้มพับไป ทุกอย่างดูสิ้นหวัง ทั้งการทำงานที่ยากลำบาก หิมะที่ปกคลุม ความช่วยเหลือก็ยากเย็น ซึ่งหัวหน้ากู้ภัยก็ทำอย่างเต็มที่ 23 วันหลังจากอุโมงค์ถล่ม เขาติดต่อกับพระเอกไม่ได้มา1อาทิตย์ วิทยุก็รายงานข่าวสารให้พระเอกฟังทุกวัน วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวของเขามาเล่าให้ฟัง ซึ่งมันทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้น เขาขุดคุยหาช่องทางไปเรื่อยๆ หมาน้อยก็ตามเคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลา ส่วนข้างนอกกำลังประชุมใหญ่ ท่านทั้งหลายกำลัง discuss กันถึงเรื่องการหยุดสร้างอุโมงค์ และท่านหนึ่งก็ถามว่าเราต้องรอคอยกันอีกนานแค่ไหน แค่จิ้งจกตัวเดียว พวกคุณถึงกับหยุดก่อสร้างอุโมงค์กันเลยเหรอ พวกคุณรู้ไหมว่าเศรษฐกิจของชาติกำลังเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว เพราะจิ้งจกตัวเดียว หัวหน้ากู้ภัยไม่รอช้าแทรกขึ้นมาว่าขอโทษครับ พระเอกไม่ใช่จิ้งจก เขาเป็นคนนะครับ ส่วนคนงานก็เริ่มหมดหวัง และก็เกิดอุบัติเหตุกับหัวหน้าช่างจนเสียชีวิต ตอนนี้เริ่มเป็นข่าวใหญ่โต เมียพระเอกก็รู้สึกผิดที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่แม่ของหัวหน้าช่างก็มาทำร้ายเธอ โกรธแค้นต่อว่าเธอต่างๆ นานา เธอได้แต่โค้งคำนับขอโทษ หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมรับความจริงว่า สามีของเธอนั้นอาจจะตายไปแล้ว ขอให้เธอเซ็นหนังสือยินยอม ยกเลิกการค้นหา เธอถามกลับไปว่าถ้าสามีเธอยังมีชีวิตอยู่ พวกคุณจะไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอ แต่เธอก็โดนกดดันจนยอมเซ็นเอกสารไป จากนั้นก็มีคำสั่งหยุดภารกิจทั้งหมด เมียพระเอกมาที่สถานีวิทยุเพื่อบอกลาสามีเป็นครั้งสุดท้าย เธอพูดว่า คุณอยู่ที่นั่นคงทั้งหนาวและหิวมาก วันนี้ฉันไปเซ็นสัญญายินยอมหยุดค้นหาคุณไปแล้ว พระเอกก็นอนฟังอยู่นิ่งๆ ด้วยความหมดเรี่ยวแรงจากการขาดน้ำและอาหารมาหลายวัน แต่เขาก็เริ่มตื่นตัวขึ้นมา เมื่อเมียเขาพูดว่าจะไม่มีการช่วยเหลือคุณอีกแล้ว ไม่ต้องรอแล้วนะ ฉันขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ ขอโทษนะคะที่รัก พระเอกได้แต่ร้องไห้ เธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น จากนั้นเขาก็พยายามกระเสือกกระสนที่จะมีชีวิตต่อ ไปตะลุยหิน หาซอก ช่อง รู และมุดไปเรื่อยๆ ส่วนหัวหน้ากู้ภัยก็ไม่ยอมแพ้ ลงไปตามแท่นขุดเจาะ เอาแท่งไมโครโฟนไปแหย่ตามซอกปูน เผื่อว่าจะได้ยินเสียงหรือความเคลื่อนไหวของพระเอก แต่คนข้างบนก็จำเป็นต้องดึงหัวหน้าขึ้น และแท่นไมค์ก็หักคาอยู่ที่ซอกปูนนั้น หลังจากที่หัวหน้ากู้ภัยขึ้นมาก็มีการกดระเบิดภูเขา หมาเห่าเรียกพระเอก ทั้งคนทั้งหมาวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นมาหลบที่รถอย่างหวุดหวิด หลังจากที่หยุดระเบิด พระเอกก็ลอดช่องพัดลมมาที่รถของมีนา เพื่อบีบแตรส่งสัญญาณ หัวหน้ากู้ภัยเห็นสัญญาณบนเครื่องมือ เขามั่นใจแล้วว่าจะต้องเป็นสัญญาณจากพระเอก เขาจึงสั่งให้หยุดการระเบิดทั้งหมด แล้วก็เริ่มต้นการค้นหาขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่อุโมงค์ถล่มไปแล้ว 35 วัน หน่วยกู้ภัยเข้าถึงตำแหน่งรถของพระเอก แต่ก็เจอเขานอนหมดเรี่ยวแรงอยู่ที่รถของมีนา เขาถูกช่วยเหลือออกมาได้ นักข่าวทุกคนต่างรุมล้อมขอสัมภาษณ์ เมียเขาโอบกอดพร้อมกับบอกขอโทษ ส่วนน้องหมาก็ถูกช่วยออกมาเช่นกัน ตอนนี้หัวหน้ากู้ภัยกำลังสงสัยว่าทำไมเฮลิคอปเตอร์ไม่สตาร์ทเครื่องรอ มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าต้องรอท่านรัฐมนตรีหญิงก่อน พระเอกกระซิบบอกกับหัวหน้าอะไรสักอย่าง นักข่าวตาดีถามว่าประโยคแรกที่พระเอกพูดคืออะไรครับ หัวหน้ากู้ภัยอึกอัก นักข่าวก็เร้าหรือ เขาอ้ำอึ้งแล้วก็ตะโกนออกมาดังๆสุดพลังว่า ทำให้ท่านรัฐมนตรีหญิงถึงขั้นหยุดและทำตัวไม่ถูก ส่วนพระเอกก็ยกนิ้วให้หัวหน้ากู้ภัยว่าพูดได้ถูกใจมาก นักข่าวยังเอาไปรายงานข่าวได้ว่าเป็นการยกมือขอบคุณรัฐบาลที่ให้ความช่วยเหลือ ส่วนท่านรัฐมนตรีก็ออกแถลงข่าวว่า เหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าชีวิตคน แม้จะเพียงชีวิตเดียวก็ตาม หลังจากนั้นพระเอกก็หายเป็นปกติ แต่ก็ยังมีความกังวลเมื่อจะต้องรอดผ่านอุโมงค์แต่เขาก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี สรุปว่าพระเอกติดอยู่ในอุโมงค์ที่ถล่มมาทับรถเขา เขามีแค่น้ำ1 ลิตร กับขนมเค้ก1 ก้อน ซึ่งเขารอคอยการช่วยเหลือ และมีหัวหน้ากู้ภัยที่มีความเชื่อมั่นว่าเขาต้องออกมาได้ แต่ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นจากการที่อุโมงค์สร้างไม่ได้มาตรฐาน และสร้างไม่ตรงตามแบบทำให้การค้นหายิ่งยากขึ้นไปอีก และแม้ว่าเมียพระเอกจะถูกกดดันให้เซ็นยกเลิกการค้นหาด้วยเหตุผลทางการเมืองและเศรษฐกิจ แต่สุดท้ายก็เป็นความพยายามของหัวหน้ากู้ภัยที่ทำให้พระเอกรอดออกมาได้ แล้วทุกคนก็ได้ผลงานความดีความชอบ โดยไม่ได้นึกถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Tunnel อุโมงค์มรณะ แนะนำให้หาหนังเต็มเรื่องมาดูกัน รับรองว่าลุ้นระทึกและสนุกสนานมากเลยล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ